ครับ สวัสดีครับ ผมนายลุงเพชร ธรรมปัตย์ ประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านป่าขี้ยางนะครับ เริ่มต้นในการจัดตั้งของกลุ่มออมทรัพย์นะครับ ก็เนื่องจากว่าบ้านป่าขี้ยางนี่ได้รับโครงการ กข คจ ของทางภาครัฐนะครับ ในเมื่อหมู่บ้านที่ได้รับเงินในส่วนนี้นะครับ ทางพัฒนาชุมชนอำเภอเลิงนกทาก็เลยมีข้อเสนอเข้ามาให้หมู่บ้านได้มีการออมของสมาชิกนำนะครับ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกันนะครับ ในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ ก็พอดีมีในเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์นะครับ แล้วก็เพื่อให้สมาชิกนี่มีวินัยในการออม มีวินัยในการใช้จ่ายเงินนะครับ ซึ่งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านป่าขี้ยางนะครับ ได้จัดตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2541 นะครับ เริ่มต้นของสมาชิกก็มีอยู่ประมาณ มีสมาชิกอยู่ 50 คนนะครับ เงินออมก็ประมาณ 1,000 บาทครับ แล้วก็หลังจากนั้นสมาชิกก็มีการออมมาเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกทั้งเบิด 109 คนนะครับ แล้วก็มีเงินออมอยู่ทั้งเบิดนี่ 561,720 บาท สำหรับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านป่าขี้ยางนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ก็มีลูกหนี้ทั้งเบิด 56 คน รวมเป็นเงิน 560,000 บาทนะครับ แล้วก็มีเงินในบัญชีนี่ 869 บาท แล้วก็เงินสด 851 บาทนะครับ ครับ สำหรับคณะกรรมการของกลุ่มออมทรัพย์ก็มีทั้งเบิดเก้าคนนะครับ แบ่งเป็นสี่ฝ่าย ก็คือหนึ่ง ฝ่ายอำนวยการก็มีนายลุงเพชร ธรรมปัตย์นี่เป็นประธาน นายอุทัย ราศีจันทร์เป็นรองประธาน นางจุฑาภรณ์ สองสุขนี่เป็นเลขา นายสมใบ ธรรมปัตย์เป็นเหรัญญิก แล้วก็นายบุญทัน โลคำนี่เป็นคณะกรรมการ ฝ่ายที่สองคือฝ่ายสินเชื่อนะครับ ฝ่ายสินเชื่อนี่มีนายลุงเพชร ธรรมปัตย์ นายอุทัย ราศีจันทร์ แล้วก็นายสมใบ ธรรมปัตย์นะครับ ฝ่ายที่สามคือฝ่ายตรวจสอบนะครับ มีนายสิทธิ์ ธรรมปัตย์ นางสำเนียง เสนสอน นายบุญทัน โลคำนะครับ ฝ่ายส่งเสริมมีนายบุญธรรม แสนศรี นายวรพล สารจันทร์ แล้วก็นางจุฑาภรณ์ สองสุขนะครับ ครับ สำหรับการออมของสมาชิกนะครับ ก็คือสมาชิกทุกคนนี่ต้องออมทุกวันที่ 1 ของเดือนนะครับ โดยการออมนี่อย่างน้อยนี่เดือนละ 20 บาทเป็นอย่างต่ำ แล้วแต่ผู้ที่มีกำลังนะครับ แต่ว่าเงินออมก็ต้องออมให้เท่ากันทุกเดือนนะครับ สำหรับดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยเงินฝากจัดให้กับทางสมาชิกนี่ร้อยละ 7 นะครับ ส่วนดอกเบี้ยเงินกู้นั่นร้อยละ 10 นะครับ ครับ สำหรับการบริหารจัดการของกลุ่มนะครับ โดยยึดหลักคุณธรรมห้าประการ ก็คือ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์ต่อกัน โดยทางคณะกรรมการและก็สมาชิกต้องมีความซื่อสัตย์ในเรื่องของการออมทุกเดือนนะครับ ทุกคนแต่ละเดือนก็ต้องมาออม แล้วก็ส่วนผู้ที่กู้ นะครับ ก็ในรอบปีก็ต้องนำเงินกู้มาส่งคืนนะครับ สองนี่คือความเสียสละเพื่อส่วนรวม คณะกรรมการต้องมีความเสียสละในการมาทำงานทุกเดือน คือทุกวันที่ 1 นี่ กรรมการต้องเปลี่ยนกันมาเพื่อรับเงินออมของสมาชิก แล้วก็นำไปฝากเข้าบัญชีธนาคารนะครับ สามนี่มีความรับผิดชอบ บ่ว่าจะเป็นคณะกรรมการหรือสมาชิกต้องรับผิดชอบต่อกิจกรรมที่นำไปนะครับ เพราะว่าบางคนการกู้เงินก็ต้องมีความรับผิดชอบ ครบรอบปี เฮาก็ต้องนำเงินมาคืนให้ได้นะครับ สี่นะครับ มีความเห็นอกเห็นใจกัน คือคณะกรรมการหรือว่าสมาชิกนี่ต้องเห็นอกเห็นใจกันในเรื่องของผู้ที่จำเป็นเร่งด่วน ผู้ที่มีความจำเป็นในการใช้เงิน เฮาก็ทางคณะกรรมการก็ต้องพิจารณาเพื่อให้ผู้ที่ขอกู้ได้รับเงินกู้ ส่วนผู้ที่บ่จำเป็นเฮาก็ตัดออกไปนะครับ ห้า มีความไว้วางใจกัน สมาชิกหรือว่าคณะกรรมการนี่ต้องไว้วางใจ คือว่าเฮาเลือกคณะกรรมการเข้ามา เฮาก็ต้องไว้วางใจว่าคณะกรรมการจะบริหารจัดการของกลุ่มเป็นไปตามระเบียบของทางส่วนราชการทางของกลุ่มนำนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการโดยคุณธรรมห้าประการครับ
ครับ ผมนายสิทธิ์ ธรรมปัตย์ สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ผมได้กู้เงินจากกลุ่มมาลงทุนปลูกกระท่อม 10,000 บาท ผมปลูกเพิ่งได้บ่ถึงครบปี ตอนนี้ก็เก็บขายได้อยู่ต่อมื้อประมาณ 400 ถึง 500 ครับ กลุ่มออมทรัพย์คือให้ทุนมาลงทุน แล้วแต่ไผสิมีความคิดสิเฮ็ดหยังก็ได้ สิ้นปีมาก็ส่งคืน คันมีรายได้ดีขึ้นก็คงสิบ่ได้กู้อีก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้อื่นกู้ต่อไป
สวัสดีจ้า แม่ชื่อวรรณา จำปาหอม อาชีพทำนา ทำไร่ ทำนาทำไร่แล้ว แล้วแม่ก็ซื้อของเก่า ยืมเงินออมทรัพย์ 10,000 บาท มาซื้อของเก่า ซื้อ 3,000 ก็ได้เงินกำไร 1,500 พอได้เป็นทุน รายได้ก็พอขายได้อยู่ พอได้ใช้จ่ายในครอบในครัวเฮานี่ล่ะ กลุ่มออมทรัพย์ก็ดี ให้เงินเฮามาหมุนเวียนนี่ล่ะ ให้ยืมเงินมาหมุนเวียนนี่ล่ะ สร้างอาชีพสร้างรายได้ใส่ครอบครัวเฮา
ครับ สวัสดีครับ ผมนายบุญทัน โลคำนะครับ เป็นสมาชิกของออมทรัพย์ของบ้านป่าขี้ยางนะครับ คือผมยืมเงินมานี่ของออมทรัพย์นี่มาปลูกบักโมนะครับ ยืมเงินมา 10,000 นี่เฮาสิประมาณได้ประมาณ 50,000 หรือ 60,000 การรายได้นี่ผมว่าดีนะครับ สำหรับยืมเงินของออมทรัพย์นี่มาเฮ็ด ไคกว่าบ่มีนะครับ อีหลี สำหรับการส่งนี่ผมบ่มีปัญหาเด้อครับ อันซุมเฮ็ดนำกันนี่ประมาณหกเจ็ดคนนี่สิซื่อสัตย์ต่อกัน คือต่อปีนี่ส่งได้ตลอดนะครับ บ่มีปัญหาหยังเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแสวง ธรรมปัตย์ เป็นกลุ่มออมทรัพย์ค่ะ สมาชิกยืมเงินจากกลุ่มมาทำโครงการเลี้ยงเป็ด พอได้รายได้เสริมจากการทำนา จากที่ยืมมาเป็นทุน 10,000 ก็มาเลี้ยงเป็ดอยู่ 3 เดือน ก็ได้กำไรอยู่ 10,000 ค่ะ พอได้ให้ลูกให้หยังไปโรงเรียนจั่งซี้นะคะ แล้วก็ข้อดีก็คือกลุ่มออมทรัพย์นี่ก็มีเงินออม เงินปันผลนี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจุฑาพร สองสุขค่ะ เป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์ค่ะ ก็ได้กู้เงินมา 10,000 บาทค่ะ มาเป็นทุนในการซื้ออุปกรณ์เฮ็ดหมวกนี่แหละค่ะ เฮ็ดให้เฮามีรายได้เข้ามาในชุมชนเนาะค่ะ รายได้ของเฮาก็ ออเดอร์ของเฮาก็มาเรื่อยๆ อยู่ค่ะ พอขายได้ แล้วก็มีผลกำไร ผลกำไรที่เฮาได้ เฮาแบ่งเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อสิไว้ถ้าจ่ายคืนกลุ่มค่ะ การกู้ยืมนะคะก็บ่ได้ยากค่ะ เพียงแต่ว่าเฮาส่งเอกสารการกู้ยืม แล้วก็กรรมการเพิ่นก็ไปพิจารณา ข้อดีของกลุ่มออมทรัพย์สามารถเข้าถึงได้ง่าย มีผลกำไรตอบแทนให้นำค่ะ